มุมเดิมเลยนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ถึงแปดปีนะครับ เป็นการบริหารจัดการ อ่าปลูกตอนหน้าแล้งนะครับมะม่วงเนี่ย จะปลูกยากนะครับตอนที่เขาเป็นต้นเล็กๆเนี่ยจะดูแลยากสักนิดนึง นะครับเนื่องจากว่าทางภาคอีสานเราเนี่ยนะครับตอนนี้ผมอยู่จังหวัดนครราชสีมา นะครับ เวลาหน้าแล้งเนี่ยก็คือจะแห้งแล้งเลยนะครับผมก็เลยใช้ระบบวิธีน้ำหยดนะครับในการรดต้นมะม่วงพวกนี้ สามถึงสี่ ปีเนี่ยผมใช้สาย พี อี นะครับต่อตั้งแต่นู้นเลยนะ ลาดยาวมานี่เลยนะครับ แล้วก็ใช้เข็มนะครับเข็มเข็มเข็มบ้านเราเนี่ยแหละเข็มเข็มเย็บผ้าเนี่ย เจาะเจาะท่อ พี อี เป็นจุดนะครับตามที่ต้นมะม่วงเขาอยู่แล้วก็เปิดน้ำหยดไว้ นะครับ แล้วก็มีวาล์วนะครับในการเปิดปิดนะครับเมื่อเรารู้สึกว่าดินชุ่มชื้นแล้วเราก็ปิด นะครับ วันนี้เป็นยังไงนะครับเห็นไหม ตอนนี้คือต้นมะม่วงเขาหากินได้เองแล้วนะครับแล้วก็ ถึงแม้หน้าแล้งเนี่ยน้ำที่บ่อมันอาจจะแห้งไปหน่อยนะเพราะว่า หมู่บ้านผมเนี่ย ก็จะอยู่ไกลชลประทานนิดนึงนะครับเวลาแล้งก็คือจะแล้งด้วยกันหมดนั่นแหละ น้ำหยดนะครับผมแนะนำว่าถ้าภาคอีสานนะครับ ใครที่จะ ต่อระบบ รดน้ำต้นไม้ยืนต้นนะผมแนะนำให้ใช้น้ำหยดนะครับประหยัดน้ำมากนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเจาะน้ำบาดาลเลยนะครับใช้น้ำอ่า น้ำจากบ่อก็ได้หรือน้ำจากประปาก็ได้นะครับต่อ บิดวาล์วนิดเดียวนะครับจากนั้นเขาจะค่อยๆหยดเองเขาจะหยดลงทุกวันทุกวินาทีนะครับจากนั้นจะทำให้ดินชุ่มชื้น นะครับหลังจากนั้นก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วก็รอดแล้วนะครับเดี๋ยว ก็จะไปมุมถัดไปนะครับมุมถัดไปก็กำลังกำลังปลูกขึ้นมานะเห็นไหม เดี๋ยวก็จะไปตั้งตั้งโปรแกรมรดน้ำนะครับหมายถึงว่า ไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะอันนี้ไม่ไม่ใช่ไปเขียนโปรแกรมอะไรซับซ้อนนะครับหมายหมายถึงว่าเราแค่ไปเดินสายให้เขาแล้วก็เจาะรูนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วน้ำนิดเดียวนะครับก็จะค่อยๆลีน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 เอา เนี่ยประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็คือเฟสสองละ ก็กำลังทำขึ้นมาอันนี้ หญ้าเขาปลูกไว้นะเดี๋ยวผมมาเดินเดินระบบน้ำรด นะครับก็เดี๋ยวจะต่อไปนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีอีกเนี่ยตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ